เจ้ยเอาอะไรวันนี้กำลังจะเปิดคลิป <laughs> โอ้ my god โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม NANDORN นะครับสำหรับนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Seedlings Part ที่ 3 กันแล้วนะผมเหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรไม่รู้เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ เหตุการณ์อะไรวะเนี่ย อ้าว เฮ้ยเหมือนมีเหตุการณ์อะไรไม่รู้เกิดขึ้นอะ เกิดอะไรขึ้นอะ อะไรอะอ๋อโอเคเหมือนมีเมล็ดอะไรไม่รู้บินมาตรงนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาบินหนีไปแล้ว เอาบินหนีไปแล้ว ไอเวนทำไมเหมือนมันจะจบเลยวะ โอ้โห บินมาที่ไหนเนี่ย เฮ้ยบินออกไปข้างนอกแล้ว แล้วภาพคือเป็นภาพจริงด้วยนะประเด็น เฮ้ยไปต่อไปต่อ อุ้ย อ้าวบินไปแล้ว แล้วอะไรมันองค์กบาตเหรอ มีอุกกาบาตเหรอ เฮ้ยอ้าวบินไปไหนวะเนี่ย บินไปไหนเนี่ย ไอเวน โอ้ my god บินไปสูงมากเลยอะ เฮ้ยอย่าหล่นก็พอนะอย่าหล่นก็พอ บินหนีเลย อ้าว เอาเกมจบบ่ อ๋อเกมจบแล้วโอ้ my god <laughs> อ้าว โอเคภาพถ่ายมาจากนิวซีแลนด์นะครับ โอเค คนที่ทำแอนิเมชันแล้วก็ถ่ายภาพ โอเค ปีเตอร์บัสลีย์อะไรสักอย่างครับ โอ้โห แล้วผมมาอัด part ที่3ทำไมวะเนี่ยโอ้แล้วบินไปเรื่อยๆเลยนี่เราบังคับได้ด้วย บังคับได้ด้วยไอ้เวนคือจบแล้วครับ ก็คือจบแล้ว ก็คือไม่มีอะไรแล้วโอเคเหมือนขอบคุณแม่ด้วยเดี๋ยวนะ ที่คอย support ผม อ๋อ มีคน support การทำเกมด้วย โอเค อันนี้ก็บินไม่เลิกเลย ไอ้เบนโอ้อ้าว เอ้านึกว่าจบแล้วอะไรวะ เอ้ายังไม่จบเหรอ ยังต่ออีกอ้าวเพื่อนเพื่อน เฮ้ยมีเพื่อนมีแก๊งมามีแก๊งมา แก๊งเพื่อนแก๊งเพื่อน โอเคคือเหมือนกับว่าศูนย์วิจัยเหมือนจะมีปัญหาครับ ขอบคุณที่เล่นเกมของพวกเราโอ้เย่ โอ้ด้วยความยินดีครับผมโอ้โห โอเคเริ่มเล่นได้อีกนะครับโอเคนะผมก็ สำหรับเกม Seedlings ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจบใน part ที่ 3 จริงๆมันจะจบได้ใน part ที่แล้วแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้รู้ไงว่าเกมมันใกล้จะจบแล้วผมนึกว่าเราจะต้อง หนีเอาตัวรอด ในห้องวิจัยอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ก็แต่กลายเป็นว่าแบบผมกำลังจะเปิดคลิปอะแล้วแบบอยู่ๆศูนย์วิจัยมีการขัดข้องอะไรไม่รู้ครับแบบ ไม่รู้นะครับมีการขัดข้องนะครับประมาณนั้น นะครับ ศูนย์วิจัยขัดข้องอะไรไม่รู้นะครับแล้วเหมือนมีลมอะไรก็ไม่รู้ครับพัดเข้ามาชนไว้จุพุ่มนะครับใช่ แล้วเราก็เลยออกมาได้นะครับแล้วเหมือนมีไอ้ตัวอะไรวะที่ว่ามันเป็นที่ว่าเราโยนขึ้นอ่ะแล้วมันก็จะหมุนได้อ่ะ แล้วก็ คือเมล็ดมันออกมาแล้วเราก็เข้าไปข้างในนั้นแล้วก็บินขึ้นไปก็จบเลย ผมโคตรงงเลยเวนแบบจบเร็วมาก <laughs> คือจบแล้วนะครับ my god โอ้ my god ถ้าผมรู้นะคือแบบถ้าผมรู้นะจบตั้งแต่ part ที่2แล้วนะครับ โอเค อ่ะก็ เกมนี้ผมก็ไม่ได้คิดนะว่ามันจะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับไม่ได้คิดเลยนะถ้าจะให้พูดนะเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะครับก็แค่ว่าเราเนี่ยเป็น เมล็ดต้นไม้เมล็ดหนึ่ง นะครับแบบว่าสามารถขยับได้ขยับไป ที่ต้นไม้แล้วก็ทำให้ต้นไม้นั้นขยับได้นะครับซึ่งเราก็ถูกค้นพบโดย ใครก็ไม่รู้ นะครับ ที่มาแล้วแบบเฮ้ยเจอแล้วตัวหนึ่งเฮ้ยมันขยับอยู่แล้วก็จับเราใส่กล่องเข้าไปครับ แล้วก็เหมือนเอาไปนำเสนอให้โลกรู้ครับ ว่ามี เจ้าเมล็ดต้นไม้นะครับ หรือ seedlings ที่เขานำเสนอไปว่าเป็น seedlings นะครับก็คือเมล็ดพันธุ์ต้นไม้นั่นแหละนะครับ เป็นเขาก็แบบมีกล้องด้วยนะแบบถ่ายให้เห็นนะครับ ถ่ายให้เห็นว่าเฮ้ยเราได้ค้นพบ พืชที่สามารถขยับตัวได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคนะผมก็สำหรับเกม Seedlings ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ ศูนย์วิจัยจับเรามา เราก็ออกไปได้เหมือนเดิมเพราะว่าศูนย์วิจัยมีการแบบว่าแตกหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ แล้วคือตอนจบเหมือนจะเห็นเป็นอุกกาบาตเลยนะทุกคนเหมือนอุกกาบาตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนตกมาจากท้องฟ้า ไม่แน่ใจนะครับ หรือจะเป็นแบบช่วงที่โลกแบบว่าเข้าสู่ แบบว่ายังไงอะแบบสลายหายไปอะไรประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็เกมหน้าใช่ <laughs> เจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ